เดี๋ยวขอดูหน้า โอเค เราตามมาจาก TikTok ใช่ไหม คุยกันอยู่พักใหญ่เหมือนกันนะแล้ววันนี้เพิ่งมาเห็นตัวจริงครั้งแรกสูงเท่าไหร่อ่ะ
สูง180กว่า
ไอ้นี่183นี่185แน่เลยเท่าไหร่วันนั้นฮะสูงโคตรเลยเหมือนนักบาสเลยโอเคใส่ให้กัดเลยเดี๋ยวให้ลองเชิงชื่อท็อปใช่ไหมท็อป อะไรแล้วเราเรียกท็อปว่า
ไร้สังกัด
ท็อปไร้สังกัดโอเค ส่วนอันนี้น้องใหม่เหมือนกันไม่เคยลงนวมใช่ไหม
ครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
หูชื่อไปครับ
ไปโอเค ไปเตรียมสู้กับมวยหยงชุนใช่ไหม
ครับ
โอ้ย
CoachBeam ไปหน่อย
เหมือน
บิว
ดูลองปรับดู ลองปรับดูปรับได้ไหม โอเค ช่วยล้อมหน่อยดิ กันเขา เซ คู่นี้ น้องใหม่ทั้งคู่มาแล้วก็เพิ่งลงนวมเป็นครั้งแรกทั้งคู่ไปเลย3 นาที
อ๋อนี่ออก้าใช่ออก้า
ใช่ค่ะคืออะไรออก้า
โอ้ ช่วย
เป่าด้วย
น่าเดี๋ยวช่วยหน่อย
อุ้ยตัวไม่เข้าด้วยโอ้ย อุ้ยบุกอย่างเดียวครับ
โอ้ยแขนโคตรยาวเลย
ยับไป 1 2 1 2นี่พี่เข้าได้2 เดือนแล้ว
อ๋อ กับแฟนไปกินก่อนหน้า
อุ้ย
เห็นหน้าไหมเห็นหน้าไหม
มัดมั่งมัดมั่งคืนนี้
เราไปขาด้วยเก่งเขาไม่เข้า
เท้าจะถลอกไหมเนี่ย
ระวังนะดูเท้าด้วย
ระวังเท้าถลอกนะ โอ้เซฟเยี่ยมเลย เซฟเยี่ยมมาก
ยาวครับโอ้ยหน้าไว้โอ้ย ชกเลยชกเลย
รับดีมากเซฟเยี่ยมมากเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
ล้มนี่แผ่นดิน
ฝั่งนี้ช่วยหน่อยนะ
นายกูเลยนายกู
หาไม่เจอ
หาไม่
สเต็ปเท้าไวเหลือเกิน
ได้ไหม เอา หายใจลึกหายใจลึก
ไปเลย
เออ ทั้งสูงทั้งใหญ่เลย
น้องไม่ต้องรีบน้องไม่ต้องรีบรอจังหวะก่อนดีกว่าอย่าบุกอย่างเดียว
ขาตั้ง จะตั้งรับไว้ขาตั้งรับไว้กว้างหน่อยขาตั้งกว้างหน่อย
ทีนี้เย็บด้วยเย็บอย่าถอยไปนั้นล้ม
โอ้ยเข้าเป้า
ซ้ายขวา1 2ซ้ายขวาเลย
โอ้ย
ไปเลย
โอ้ยการ์ดจะลืมการ์ด
อย่าโยกไปหลังเยอะเดี๋ยวล้ม
โอ้ย
โอเคพอก่อน
โอเคได้
ได้โอ้โห
ยาวกับใหญ่
จัดอ่ะ
ถ้าต่อย
เราหมัดหนักนะเราหมัดโคตรหนักเลยแค่หาเป้าให้เจอกำเป้าให้เจอส่วนเราแขนโคตรยาว สูงร้อย